เอาละสวัสดีสวัสดี ไปเราไปโซโล่กัน นี้เราอยู่ใน map subper box โอ้เอาอาไปไม่ได้เร็วออกมาออกมาจะโซโล่จะโซโล่รีบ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 โซโล่เออได้ละได้ละ วันนี้เราจะไม่มาสอนหาอะไร ถ้าอยากให้สอนหาคลิปหน้าโน่นผมจะทำมาเราจะไปที่พื้นฐาน ระหว่างสามอันนี้ท่านผู้ชมจะให้ ให้อ่าให้ผมไปเล่นกิจกรรมไหนในด่านไหนท่านผู้ชมก็เลือกนะ ส่วนผมจะเลือกแผ่นฐานแผ่นฐานผมจะใช้อันนี้ผมจะใช้บราวบราวทะเลสโค
ทำไมไอ้คน
ไม่ใช่ทะเลนะทะเล
คนที่เดินดังจังเลยวะ
ทะเลทะเลทะเลสโคเอาทะเลเหมือนกันอ่ะ
เอ้ยมึงบอกว่ามึง
ไม่รู้เหมือนกันใช่ปะ
ตุ้มต้องตุ้มต้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาเล่นโมแห่งความตายเอ่ยไม่ใช่เราจะ เราจะมาเล่นโหมดแห่งความตายนั่นแหละถูกแล้ว เราจะโซโล่ด่านความตายกัน เดี๋ยวผมค่อยบอกนะว่าเอ่ออะไรที่ช่วยทำให้ เดี๋ยวก่อนนะ ผมควรบอกตอนนี้เลย ไม่ได้แอมตูล็อก <laughs> ไม่ได้แอมหรอกว้าว้านี่เลยไม่ได้แอม ไม่ได้แอมเฮ้อเดี๋ยวผมบอกนี่ไปที่พื้นฐานไอตัวไอตัวด้านบนพวกกล้องโทรทัศน์เอ้ยไม่ใช่ถูกแล้วกล้องโทรทัศน์ไม่มีตัวไหนผ่านสักตัวบูมบ็อกก็ตัดทิ้งเทล่าก็ตัดทิ้งไปไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อเกมพง game pass มาหรอกกากดาบดาบเลื่อยมันก็กากจับเวลาเอ timer ก็ไม่โหดอะไม่โหดอะมันแค่หยุดเวลาให้เฉยๆส่วนหน่วยอื่นๆนี่น่าจะเออไอสองตัวนี้น่าจะผ่านได้อยู่ ตัวนี้ผ่านได้ เนี่ยตัวนี้ เรา มันมีสองภารกิจนะ เดี๋ยวนี้มีสอง สองภารกิจ ให้คนทำภารกิจสองก่อนก็ได้ เพราะภารกิจสองมันง่าย หน่วยอื่นๆแบบง่ายๆ หน่วยอื่นๆก็ไม่ผ่านสักตัว ไททัน ตัวเนี้ยผ่านแน่นอน ตัวเกมพอส แต่ผมไม่มีไง บ้านจน นี่ เนี่ย นี่คือตัวพันพีที่เป็นไททันตัวแรกของผม ซึ่ง ผ่านไม่ถึงสิบเวฟด้วยซ้ำ นี่ก็ผ่านไม่ได้ นี่ก็ผ่านไม่ได้ นี่ นี่ นี่พอถ้า นี่พอผ่านได้อยู่ อันนี้ไม่ได้เลย ไม่ต้องสนใจ ที่ผมบอกว่าพอผ่านได้อยู่ เพราะเลือดมันน้อยน้อย น้อยมาก ไททันเทสลาร่างหนึ่งร่างสองไม่ต้องไม่ต้องสนใจมันร่างสามดีกว่าร่างสามเราต้องไป ผ่าน เดเดดโมดเดดเนี่ย เอ่อโหมดแห่งความตายอย่างง่ายๆ ไททันซาเบตไม่ต้องสนใจมันไอตัวนี้ เราเราควรใช้ตัวนี้ แต่เราห้ามโซโล่ตัวนี้ เพราะว่าถ้าเราเป็น ดูนี่นะ ถ้าเราเป็นเราจะกดข้างล่างนี้ไม่ได้เพราะมันตัวใหญ่เกินไป คือ ข้อดีคือเลือดมันเยอะเยอะ เราลอง ไอตัวนี้ไม่ผ่าน ตัวนี้ไม่ผ่านแน่นอน ไม่ต้องไปซื้อนะ กัก ทั้งทั้งหมดเนี่ยไม่ไม่ไม่มีตัวไหนผ่านเลย ตัวนี้ตัวนี้น่าจะถึงสิบเวฟแต่ไม่ แต่ไม่น่าถึง ตัวนี้น่าจะถึงยี่สิบกว่าเวฟมั้ง หรือสิบห้าเวฟ แต่ตัวเนี้ย ชนะแน่นอน ดูเลือดนะท่านผู้ชม หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน เอาเจ๊งดิ แอดมิน ใช่ไหม อ่านถูกไหมอ่ะอ่านไม่ถูกช่างมัน นี่คืออะไรทำให้เกิดความตาย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน ล้าน อันนี้มันน่าจะสิบร้อย เราไปดูระดับสองกัน ข้างบนนี่ไม่ผ่าน ไอ้บูบ็อกกับเทสลาไม่ผ่าน
พี่เวลหกร้อยละ
เอ่อเทไททันสองตัวนี้ผ่าน ผ่านอยู่ แต่แต่ไม่ค่อยแนะนำไททันตัวนี้เพราะว่ามัน ยังไงอ่ะ มัน มันเอาแขนยากอะ
ไม่ใช่
และตัวนี้ก็ไม่แนะนำเพราะว่าเลือดมันน้อยน้อย ตัวเนี้ยแนะนำ ผ่านผ่านโหมด ยากที่สุดของหนังนี้ได้ ของเกมนี้ได้ ข้างล่างไม่มีแล้วใช่ไหมใช่ โอ้จะผ่านให้ดู จะผ่านจะผ่านใช้เวลานานมาก ต้องตัดเป็นวิดีโอสั้นๆ สุดโหมดแห่งความตายและ ถ้าคุณจะเล่นโหมดแห่งความตายคุณต้องผ่าน Nightmare ก่อน ถ้าคุณผ่าน ถ้าคุณยังยังไม่ได้ผ่าน Nightmare ก็แสดงว่าคุณ คุณยังไม่ได้ผ่าน hard โอเค hard ก็ต้องผ่านโหมดที่ง่ายที่สุดก่อน โหมดนี้คุณอย่ายืนเฉยนะ คุณยืนเฉยนี่ก็คุณตายแน่ คุณควร ไปมา บินไปมาบินไปมา ไม่ควรยืนเฉยๆ โอ้ โอ้ พอดีผมไม่
ไม่สบาย
อืมท้องไม่สบาย โอเคตายละ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เออคือคือ ไม่นะ แค่นี้แหละ คลิปวิดีโอมีแค่นี้แหละ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ดีๆ ไม่งั้น ไม่งั้นผมจะไปเกตูหน้าบ้านคุณ บ๊ายบาย ขอให้โชคดี สำหรับการ